สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รัก หญิงมอมานั่งกับดอกคุณนายตื่นสายนะคะ เส้นทางไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบเสมอไป แต่สองข้างทางที่หญิงมอเดินทุกวัน เต็มไปด้วยดอกคุณนายตื่นสายที่สวยสดงดงามมากค่ะ เวลามาไหว้เจ้าที่ศาลพระภูมิจะเดินผ่านเส้นนี้ตลอด แล้วก็ได้เห็นความสวยงามของดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ชอบความสดใสสีสวยๆของน้อง ที่ปลูกใหม่ เดี๋ยวก็ออกละค่ะ อีกประมาณไม่กี่อาทิตย์ น้องก็จะออกดอกเหมือนตรง ที่เคยปลูกไว้ก่อนนี้แล้วนะคะ
หลังจากที่ฝนตกมาหลายครั้งน้องก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ แต่หญ้าก็เริ่มแซมขึ้นมาอีกแล้ว
น้องสวยมาก ชอบมากค่ะ สีที่มันสลับกันแบบนี้ มีสีชมพูแก่ ชมพูอ่อนไล่สีไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีชมพูอ่อน เข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็เป็นสีชมพูเข้มเลย หรือที่เรียกกันว่าสีบานเย็นนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลือง จากสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีส้มเนี่ยค่ะ มันจะไล่สีให้สวยมาก ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ โทนสีเหลือง เห็นผึ้งด้วย เห็นมีผึ้งด้วย ผึ้งกำลัง ชอนชัยเข้าไปดูดกินน้ำหวานค่ะ โอ้โห อร่อยอร่อยมากเลยน้องผึ้งจ๋า อร่อยอร่อยมาก นั่นบินออกมาแล้วล่ะ ย้ายไปอีกดอกนึง นั่น นั่น ยังไม่อิ่มอีกเหรอลูก ดูสิ ย้ายมาดอกนี้อีกละ <laughs> เขาก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้แหละค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ดูสิคะ มีสีชมพูด้วย เป็นไงบ้างคะ สวนหย่อมแบบบ้านนอกบ้านนอก <laughs> สไตล์หญิงมอเองค่ะ ไม่ได้เป็นสวนหย่อมที่ออกแบบสไตล์หรูๆเหมือนเขาหรอก ใครว่าไม่สวยเราว่าสวยนะ สวยในสไตล์ของเรา เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โรคแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครเนาะ หากใครสุขภาพไม่ดีอ่อนแอโรคมันก็จะเข้าหาง่ายเนาะ เหมือนข้าศึกมันจู่โจมนั่นแหละ ถ้า กำลังกองทัพไม่ดีพอก็จะพ่ายแพ้ต่อข้าศึกเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันหากร่างกายเราไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงพอโรคภัยก็จะเบียดเบียนได้ง่ายมอขอส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองและครอบครัวให้ดีที่สุดนะคะ <laughs> อันนี้สงสัยฝนจะลงอีกแล้วแหละมันร้อนมาก ช่วงตอนเย็นฝนน่าจะลงอีก เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้หญิงมอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ